สวัสดีค่ะ nacha Happiness ค่ะ วันนี้ณชาก็ได้อ่านหนังสือ The Secret และอยากที่จะนำบทหนึ่งนะคะ มาฝากกับเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ บทนี้นะคะอยู่ในหนังสือ The Secret ซึ่งเขียนโดย รอนดาเบิร์นค่ะ รอนดาเบิร์นนะคะ เป็นผู้ที่ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับกฎแห่งแรงดึงดูด และบทนี้ก็น่าสนใจมากที่เราจะร่วงรู้ความลับในเรื่องของการเงินไปด้วยกันค่ะ บทนี้มีชื่อว่า ความลับสู่ความมั่งมี เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ความลับสู่ความมั่งมี ไม่ว่าจิตใจจะคาดคิดไปถึงสิ่งใดก็ตาม ใจย่อมสามารถบรรลุสิ่งนั้นได้เสมอ แจ็คแคนฟิลด์ ความลับนี้คือการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงสำหรับผม เพราะผมโตมากับพ่อที่มองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา ท่านคิดว่าคนรวยสร้างฐานะขึ้นมาด้วยการเอาเปรียบหลอกลวงผู้อื่น และคิดว่าใครที่มีเงินต้องไปหลอกลวงใครเข้ามา ผมก็เลยโตขึ้นมาพร้อมความเชื่อหลายอย่างเกี่ยวกับเงินทอง ว่าถ้ามีเงิน คุณจะเสียคน คนเลวๆเท่านั้นที่มีเงิน และเงินไม่ได้งอกงามมาจากต้นไม้ แกคิดว่าพ่อเป็นใคร ร็อกกี้เฟลเลอร์หรือไง พ่อพูดประโยคนี้อยู่เรื่อย นั่นทำให้ผมโตขึ้นมาด้วยความเชื่ออย่างแท้จริง ว่าชีวิตมีแต่ความลำบากขัดสน จนกระทั่งผมได้รู้จักกับ ดับเบิลยู คริสแมนสโตน ผมจึงเริ่มปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเอง ช่วงที่ผมทำงานอยู่กับคุณสโตน เขาสอนผมว่า ผมอยากให้คุณตั้งเป้าหมายในชีวิตให้สูงส่งขนาดที่ว่า ถ้าสำเร็จสมหวังขึ้นมาจริงๆแล้วก็ คุณจะต้องดีใจจนเป็นบ้าไปเลย แล้วคุณก็จะรู้ทันทีว่าที่คุณประสบความสำเร็จแบบนี้ได้ ก็เพราะสิ่งที่ผมสอนคุณ ตอนนั้นผมมีรายได้ปีละประมาณ แปดพัน ดอลลาร์ ผมจึงบอกตัวเองว่า ปีหน้าอยากทำให้ได้ถึง หนึ่งแสน ทั้งที่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง ผมมองไม่เห็นทั้งแผนการหรือความเป็นไปได้ แต่ผมก็พูดว่าเราจะต้องประกาศเจตนาและจะต้องเชื่อด้วย จะต้องทำราวกับว่าสิ่งนั้นเป็นจริงแล้ว และปลดปล่อยมันออกไป แล้วผมก็ทำเช่นนั้น อีกเรื่องที่คุณสโตนสอนผมก็คือ ทุกๆวันให้หลับตานึกภาพสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ ราวกับว่าสิ่งนั้นได้ปรากฏเป็นจริงแล้ว ผมถึงกับทำธนบัตรใบละหนึ่งแสนดอลลาร์ไปแปะไว้บนเพดานห้องนอน เพื่อจะได้ลืมตาตื่นมาเจอธนบัตรนี้เป็นสิ่งแรกทุกวัน เป็นเครื่องเตือนใจว่านั่นล่ะคือสิ่งที่ผมมุ่งหวัง จากนั้นผมก็จะหลับตาลง นึกภาพชีวิตตนเองในยามที่มีรายได้ปีละหนึ่งแสนดอลลาร์ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอยู่ราว สามสิบ วัน ผมไม่ได้เกิดความคิดฝ่าทางตันอันใด และไม่มีใครเสนออะไรที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้ผมเลยสักนิด ประมาณสี่สัปดาห์ผ่านไป ผมยังตั้งจิตแน่วแน่กับเงินรายได้หนึ่งแสนดอลลาร์ แล้วจู่ๆก็มีอะไรแวบเข้ามาในหัว ตอนนั้นผมเขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่งแล้ว ผมคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าเราตั้งราคาขายเล่มละ ยี่สิบห้า เซนต์ แล้วทำยอดขายให้ได้ถึง สี่แสน เล่ม รายได้ทั้งหมดก็จะเท่ากับ หนึ่งแสน ดอลลาร์พอดี อันที่จริงหนังสือเล่มนี้พิมพ์ออกมาแล้ว แต่ผมไม่เคยคิดอะไรแบบนี้มาก่อน ความลับข้อหนึ่งก็คือ เมื่อเกิดแรงบันดาลใจอะไรขึ้นมา จงเชื่อมั่นและลงมือปฏิบัติทันที ผมไม่รู้หรอกว่าจะทำยอดขายถึง สี่แสน เล่มได้ยังไง และผมก็เหลือบไปเห็นนิตยสาร National Enquirer ในซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งผมเห็นมาเป็นล้านครั้งแล้ว และไม่เคยสะดุดตาสะดุดใจอะไรเลย แต่จู่ๆนิตยสารเล่มนี้ก็โดดเด่นจากแผงออกมาเตะตาผม ผมคิดว่าถ้าคนอ่านรู้เรื่องหนังสือของเรา คนสักสี่แสนก็จะต้องออกมาซื้อมันแน่ๆ ราวหกสัปดาห์ต่อมา ผมไปพูดให้ครูหกร้อยคนฟังที่วิทยาลัยฮันเตอร์ในรัฐนิวยอร์ก เมื่อจบการบรรยายมีสุภาพสตรีรายหนึ่งเข้ามาคุยด้วย คุณพูดได้ดีมากค่ะ ฉันอยากจะขอสัมภาษณ์คุณ นี่ค่ะนามบัตรฉัน ปรากฏว่าเธอเป็นนักเขียนอิสระที่ขายเรื่องให้ National Enquirer เพลงเอกจากหนังชุดแดนสนธยา ดังกระหึ่มขึ้นในหัวผม ฮะ วิธีนี้ได้ผลจริงๆหรือนี่ แล้วหลังจากนั้นบทสัมภาษณ์ผมก็ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ และหนังสือเราก็เริ่มขายดี ประเด็นที่ผมอยากจะบอกก็คือ ผมได้ดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เข้ามาในชีวิต รวมทั้งนักเขียนหญิงคนนั้นด้วย ผมขอสรุปเรื่องยาวๆให้สั้นๆว่า ปีนั้นผมไม่ได้ทำเงินถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ตามเป้าหรอก เราขายหนังสือได้ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ แต่คุณคิดว่าเรานั่งหน้าจ๋อยด้วยความผิดหวังและโวยวายว่าความลับนี่ใช้ไม่ได้ผลงั้นหรอ เปล่าเลย เราพูดว่าเรื่องนี้ช่างน่าอัศจรรย์ แล้วภรรยาผมก็เสนอว่า ถ้าวิธีนี้ช่วยให้เราหาเงินได้ หนึ่งแสน ดอลลาร์ คุณว่าวิธีนี้จะช่วยให้เราหาเงินได้ หนึ่งล้านดอลลาร์ไหมคะ คำตอบจากปากผมในตอนนั้นก็คือ ไม่รู้สินะ ผมว่าน่าจะได้ผลเหมือนกัน เราลองดูกันดีกว่า สำนักพิมพ์ส่งเช็คมาให้ผมเป็นค่าลิขสิทธิ์พลังแห่งชีวิต เล่มแรกของเราเข้าวาดวงหน้ายิ้มไว้ข้างๆลายเซ็นด้วย ผู้ที่ส่งเช็คมา เขาวาดวงหน้ายิ้มไว้ข้างๆลายเซ็นด้วย เพราะนั่นเป็นเช็คหนึ่งล้านดอลลาร์ใบแรกที่เขาเพิ่งเคยสั่งจ่ายให้ใครสักคน เป็นอันว่าผมได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เพราะผมอยากจะทดสอบว่าความลับนี้จะได้ผลจริงๆหรือเปล่า เราต้องการท้าพิสูจน์ แต่กลับพบว่าวิธีนี้ได้ผลจริงๆ และในขณะนี้ผมก็ดำเนินชีวิตโดยการใช้วิธีการนี้อยู่ทุกๆวัน ไม่เคยว่างเว้น คุณนำความรู้จาก The Secret และกฎแห่งการดึงดูดไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ในทุกๆเรื่อง กระบวนการมีเพียงหนึ่งเดียวไม่ว่าคุณจะต้องการสร้างอะไร แม้แต่เรื่องทรัพย์สินเงินทองก็ไม่เว้น คุณจะดึงดูดเงินได้ก็ต้องรวมศูนย์ความคิดจิตใจไปที่ความมั่งมี เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะชักนำเงินทองมาสู่ชีวิตคุณมากขึ้นทั้งที่คุณยังสังเกตเห็นว่าตัวเองมีเงินไม่พอ ถ้าทำแบบนั้นก็เท่ากับคุณกำลังมีความคิดว่าตัวคุณยังมีเงินไม่พอ เมื่อคุณมุ่งความคิดไปว่าคุณมีเงินไม่พอ คุณก็กำลังสร้างเงื่อนไขที่จะทำให้คุณมีเงินไม่พอยิ่งยิ่งขึ้น คุณต้องคิดถึงเงินทองมากมายเหลือเฟือ เพื่อจะนำสิ่งเดียวกันนั้นมาสู่ตัวคุณเอง คุณจะต้องส่งสัญญาณความคิดใหม่ของคุณออกไป และความคิดนั้นควรจะเป็นความคิดที่ว่า ขณะนี้คุณมีเงินเหลือเฟือแล้ว คุณต้องกำหนดจินตนาการของคุณ ให้โลดแล่นและต้องเชื่อว่าคุณมีเงินเท่าที่ต้องการแล้ว ทำแบบนี้สนุกแน่ คุณจะสังเกตพบว่าในระหว่างที่คุณกำลังแสร้งเล่นเกมเศรษฐีมีเงินล้นเหลือนั้น คุณจะรู้สึกดีกับเรื่องเงินทองทองขึ้นมาทันทีและเมื่อคุณรู้สึกดีขึ้นแล้ว ทรัพย์สินเงินทองก็จะเริ่มไหลมาเทมาสู่ชีวิตของคุณ เรื่องราวอันน่าทึ่งของแจ็ค จุดแรงบันดาลใจให้ทีมงาน The Secret ลงมือออกแบบเช็คเปล่าให้ดาวน์โหลดฟรีทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะซีเคร็ต ดอท ที วี เช็คเปล่านี้มีไว้เพื่อคุณและออกโดยธนาคารแห่งจักรวาล คุณกรอกชื่อตัวเอง จำนวนเงินและรายละเอียดต่างๆลงไปเพื่อนำไปติดตรงจุดที่คุณจะมองเห็นทุกๆวัน เวลาคุณมองเช็คใบนี้จงดื่มด่ำกับความรู้สึกที่ว่าคุณมีเงินจำนวนนั้นแล้ว และว่าจินตนาการว่าคุณกำลังใช้เงินนั้น ของทุกอย่างที่คุณจะซื้อและเรื่องทุกเรื่องที่คุณจะทำ จงรู้สึกถึงความรู้สึกอันแสนวิเศษนั้น จงรับรู้ว่าเงินนั้นเป็นของคุณแล้ว เพราะว่าเมื่อคุณขอ เงินนั้นก็ต้องเป็นของคุณ เราได้รับการถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์มากมายหลายร้อยเรื่องจากคนที่ใช้เช็คของ The Secret ชักนำเงินก้อนโตเข้ามาสู่ชีวิตตน เกมนี้สนุกแน่ แถมยังได้ผลอีกด้วย ส่วนที่หนึ่ง ความลับสู่การมั่งมี ติดตามได้ในส่วนที่สอง และส่วนถัดๆไป ขอบคุณความลับสู่การมั่งมีจาก The Secret กฎแห่งแรงดึงดูดโดยรอนดาเบิร์น เสียงโดย nacha Happiness ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ